จากการรายงานข่าวของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ แจ้งมาว่าขณะนี้ ช้าง สองเชือกครับ ที่หลุดออกมาจากตู้แช่ร้านค้านะครับ ได้มาพักอาศัยอยู่ใน สวนป่า ตรงนี้นะครับ เป็นสวนป่าของคุณลุงนิคม อยู่ข้างบ้านเจ๊งหวนนะครับ ในเขตพื้นที่ ตำบลกอลอยหมู่ 5บ้านด่านนะครับ ตอนนี้ ช้างได้มาเข้าไปพักอยู่ในป่าตรงนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ไล่ต้อนออกมานะครับ เพื่อให้ ช้างทั้งสองเชือกนั้นได้พัก อยู่ในป่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ ยังอยู่ด้านบนถนนนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่กรมปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยว ทางทีมข่าว Silkyman Channel จะแจ้งรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะครับ คาดว่า ช้างสองเชือกที่หลุดออกมาจากตู้แช่ร้านค้านะครับ คิดว่าความเย็นน่าจะ ความเย็นสูงนะครับ ขวดใกล้จะแตก ช้างก็เลยทนไม่ไหวต้องออกมาก่อนนะครับ ขอจบรายงานเพียงแค่นี้นะครับ หากมีอะไรคืบหน้า จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Silkyman Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ